สวัสดีครับ ผมประวิทย์ โรจนพฤกษ์กลับมาพบกับรายการ GeoPolitics กันประจำทุกวันศุกร์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 แล้วผมคิดว่าเราควรจะเข้ามาดูคุยกันเรื่อง จีนกับญี่ปุ่น แล้วก็บทบาทของสองมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นจีนและหรือสหรัฐอเมริกาก็ตามแต่นะครับ แต่ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ เรื่องจีนกับญี่ปุ่นตอนนี้ก็ตึงเครียด การไปอีกรอบหนึ่งสืบเนื่องจากเมื่อประมาณต้นเดือนตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น นายกทากาอิชิ ได้ไปพูดในรัฐสภานะครับ เป็นช่วงถามตอบอะไรต่างๆ ว่าถ้าเกิดจีนบุกไต้หวัน แล้วมีผลกระทบต่อความมั่นคง ของญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นก็คงต้องเข้าร่วมไปรบ นะครับ หรือเข้าร่วมสงคราม จนในที่สุดก็อย่างที่ผมคิดว่าหลายท่านคงทราบและได้ตามข่าวในช่วง 5-6 วันหรืออาทิตย์ที่ผ่านมา ก็เกิดการ cancel นะครับ flight อย่างมโหฬารนะครับ ครึ่งล้าน ที่นั่งนะครับจากจีนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็บินจากเซี่ยงไฮ้เข้าไปยัง ญี่ปุ่น โดยเฉพาะ 2 เมืองหลัก 2 สนามบินหลักนะครับ ที่ โอซาก้าแล้วก็ที่โตเกียว นะครับ แล้ว ตามมาด้วยการ ชะลอการนำเข้าอาหารทะเลจากญี่ปุ่น และ ล่าสุดก็ยังมีการขู่ว่าถ้ายังไม่จบถ้าตัวนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นไม่ถอนคำพูดก็ กำลังพิจารณาว่าอาจจะ ไม่งดการส่งออก แร่ธาตุหายากหรือที่เรียกว่า rare earth minerals ซึ่งจำเป็นในการ ใช้ในการผลิต สินค้าหรือ IC ที่ไฮเทคนะครับ ชิ้นส่วนทางคอมพิวเตอร์ อะไรต่างๆที่จำเป็นไปสู่ญี่ปุ่น ครั้งนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ จริงๆความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับจีน มีปัญหามาโดยตลอด ถ้าย้อนกลับไป ไกลถึงศตวรรษที่แล้วก็ จะ พูดถึงเรื่องตอนที่ญี่ปุ่นบุกเข้าไปยึด พื้นที่จำนวนมากในประเทศจีนนะครับในช่วงสงครามมหาบุรพาหรือสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเหตุการณ์ที่ ถึงวันนี้ยังถกเถียงกันอยู่ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนที่เกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า Rape of Nanking นะครับหรือการ ฆ่าข่มขืนฆ่าสังหารหมู่ในเมืองนานกิงเนี่ย มีคนจีนเสียชีวิตไปมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ เขาเรียกอะไรฮะถกเถียงกันและทางฝั่งญี่ปุ่นไม่ยอมรับตัวเลขของฝั่งจีนนะครับที่บอกว่าตายเกินล้าน หรือการทดลองทางแพทย์ทางการใช้เขาเรียกอะไรฮะอาวุธทางเคมีนะครับกับ ผู้ที่เป็นนักโทษหรือเฉลยศึก อย่างเป็นโดยไม่ตายนะครับก็ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ นะครับห้องทดลองของจีน ของญี่ปุ่นในเมืองจีนก็เป็นที่เลื่องลือจนถึงทุกวันนี้นะครับในแง่ของความโหดร้ายเพราะฉะนั้น เอาเข้าจริงจีนเนี่ยถือว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำมาในอดีตนะฮะ จนในที่สุดนะครับช่วงท้าย ก็สามารถขับไล่ กองทัพ จักรวรรดินิยมหรือกองทัพของจักรพรรดิญี่ปุ่นได้นะครับก่อนที่จะ สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2นะครับแต่ตอนนั้นถ้ามองประวัติศาสตร์ให้แฟร์ก็คือมันสู้กันหลายฝ่ายกับญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่แค่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนแต่ก็จะมี ฝั่งที่เป็นเรียกว่า nationalist ที่สุดท้าย ก็ต้องย้ายข้ามไปอยู่เกาะไต้หวัน ที่ไต้หวันจริงๆไต้หวันเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 1895 ถึง 1945 ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือครึ่ง ศตวรรษนะครับเป็นเวลานานมากแล้วถ้าใครเคยไปเกาะไต้หวัน ก็จะเห็นว่าการ จัดสรรที่ดินถนนแปลงนาเดี๋ยวจะมีลักษณะคล้ายญี่ปุ่นมากนะครับญี่ปุ่นในชนบท นะฮะคือขนาดไม่ใหญ่ตัดกันเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรต่างๆและถือว่าไต้หวันเป็น พื้นที่ ของจีนและพื้นที่ในเอเชียที่มีความทรงจำเรื่องถูกญี่ปุ่นปกครองในทาง ลบน้อยที่สุดแห่งหนึ่ง ถ้าเทียบกับความทรงจำของคน สิงคโปร์คนมาลายู นะครับ หรือในมาเลหรือในออสไม่ใช่ออสเตรเลียใน อินโดนีเซียก็ตามแต่นะครับความทรงจำไม่ได้เป็นความทรงจำที่บวกนะมีการฆ่าสังหารมีการใช้แรงงานมีการละเมิดสิทธิ์อย่างมากมายแต่ไต้หวันมีลักษณะพิเศษ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมอยากจะเน้นย้ำก่อนเพราะความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับไต้หวัน เนี่ยมีเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างพิเศษ และมี นัยยะ ลึกซึ้งทางประวัติศาสตร์แต่แน่นอนครับจีนก็ถือว่าไต้หวันเป็นไม่ได้เป็นประเทศนะครับเป็นเพียงจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่ แข็งข้อและไม่ยอมสิโรราบต่อปักกิ่ง ในช่วง 50 60 70 ปีที่ผ่านมา อำนาจของสาธารณรัฐประชาชนจีนก็มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมอยากจะให้มอง ในภาพรวมที่โยงกลับไป โดย มองถึงมิติทางประวัติศาสตร์ว่า ผมคิดว่าจีนครั้งนี้จะไม่ยอมนะครับ แล้วก็จะยอมที่จะ ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจคือมันได้รับผลทางเศรษฐกิจทั้งสองฝ่ายนะครับคือในขณะที่จีน cancel flight ไป นักท่องเที่ยวหายไปครึ่งล้านภายในพริบตานะครับแล้ววันก่อน <laughs> มีตัวเลขานุการโทสถานทูตหนึ่งในอาเซียน ส่งเมสเสจมาถามว่าโอ้แล้วนี่จีนหายไปครึ่งล้านนี่มาเมืองไทยเยอะไหม <laughs> ก็ไม่รู้นะครับว่าคนเหล่านั้นที่เขา plan vacation เขาจะต้อง <laughs> เขายังอยากจะไปต่อแล้วเปลี่ยนตั๋วนะครับเห็นบอกสายการบินจีนก็อนุญาตให้เปลี่ยนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายคือจะบินไปที่อื่นแทนจะปรับราคาหรืออะไรก็คุยกัน ก็คิดว่าอาเซียนนะครับผมไม่แน่ใจว่าไทยจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวก็ดูตัวเลขกันนะครับอาเซียนในเดือน2เดือนข้างหน้าก็ได้รับอานิสงส์อย่าง ผมคิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้รวมทั้งเกาหลีใต้ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าคนจีนไปญี่ปุ่นเราก็ดูว่าเขาคงกะบิน flight ไปไม่ไกลถูกไหมฮะ4ชั่วโมง5ชั่วโมง ทำนองนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบบินกับเซี่ยงไฮ้หรือปักกิ่งเข้ากรุงเทพก็ราวๆหรือประเทศอื่นๆในเมืองสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ใกล้เคียงกัน มันก็มีความเป็นไปได้ว่าไทยและประเทศคู่แข่งทางการท่องเที่ยวอย่างโดยเฉพาะอย่างเวียดนามนะครับโฮจิมินห์ซิตี้หรือฮานอยหรือแม้กระทั่งบาหลี หรือมาเลเซีย KL จะได้อานิสงส์ในครั้งนี้ถ้าเกิดคนเหล่านี้เนี่ยตัดสินใจไปเที่ยว ประเทศใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แทนแต่สิ่งที่กลับมาที่ผมอยากจะพูดคืออยากจะให้เรามองไม่ใช่แค่ว่าตกลงใครจะหมอบก่อนนะครับ แต่อยากจะให้มองว่าอำนาจ ของจีนนะครับที่ขยายมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วง 3-4 ทศวรรษที่ผ่านมาแต่โดยเฉพาะอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 2 ทศวรรษ ที่ผ่านมาจนในปัจจุบันเราถือว่า จีนถือเป็นหนึ่งใน2อภิมหาอำนาจถึงแม้ทางเทคนิคถ้าเราไปดูตัวเลขอะไรต่างๆเราคิดว่าตัวเลขหลายอย่างยังบ่งชี้ว่าถ้าในพูดถึงในแง่ของความแข็งแกร่งของกองทัพแล้วเนี่ยรัสเซียยังจะเป็นเบอร์2ตามหลังอเมริกาแต่ในแง่ถ้ารวมทั้งเศรษฐกิจอำนาจอะไรต่างๆแล้วผมคิดว่าตอนนี้จีน โดยรวมเป็นมหาอำนาจอันดับ2ของโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผม จึงขอคาดการณ์แทบจะเรียกว่าฟันธงได้เลยว่าครั้งนี้จีนจะไม่ หมอบก่อนก็คือจะบี้จนให้นายกรัฐมนตรีทากาอิชิ ถอนคำพูดแล้วถ้าไม่ถอนก็ จริงๆแล้วก็คือพังทั้งสองฝั่งเพราะว่าจริงๆญี่ปุ่นก็มีเงินมีการลงทุนในประเทศจีนเยอะเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นเช่นนี้ ญี่ปุ่นก็ซึ่งจริงๆเขาคิดเรื่องนี้มาก่อนแล้วมันก็มีการย้ายฐานไปเยอะก็คือจะมีการย้ายฐานการผลิตจากจีน ของการผลิตของญี่ปุ่นจากจีนมากขึ้น กว่าปัจจุบันซึ่งจริงๆมันย้ายมาแล้วระยะหนึ่งนะครับญี่ปุ่นก็เริ่ม เขาเรียกอะไรฮะกระจายความเสี่ยงและเริ่มไปหาประเทศที่มีค่าแรงงาน ถูกกว่าจีนแล้วก็แรงงานทำงานอย่างแข็งขันแล้วผมว่าอานิสงส์นี้หลักๆอาจจะไม่ได้ตกถึงไทยเท่าไหร่นะครับแต่น่าจะไปตกที่เวียดนาม ก็อันนี้แล้วก็อินเดียนะครับผมคิดว่ากระแสนี้ก็จะ รุนแรงแล้วก็รวดเร็ว ยิ่งขึ้นจากการ เผชิญหน้าในครั้งนี้ กลับมาถามว่าทำไมญี่ปุ่นถึงพูดมีการถกเถียงกันนะถ้าเขาไปดูนี่คือการถามตอบการพูดแลกเปลี่ยนกันในรัฐสภานะครับหรือสภาไดเอทของญี่ปุ่นนะครับ มีมุมมองที่หลากหลายนะครับเพื่อนร่วม งานผมมีมุมมองที่น่าสนใจนะครับมุมมองคล้ายๆกับเรื่องทุ่นระเบิดเลยที่เขมรมองไทยก็คือมองว่าจริงๆแล้วเป็นระดับนายกรัฐมนตรีและแกก็ไม่ใช่คนที่โง่หรือไม่มี ศักยภาพนะครับหลายๆคนมองเพราะแกเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าเป็นฝ่ายขวาจัด เพื่อนร่วมงานมองว่าเป็นไปได้ไหมว่า ตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยอาจจะ วางยาเองเลยเพื่อสร้างสถานการณ์ที่ในที่สุดจะนำไปสู่ความจำเป็นที่จะต้องแก้รัฐธรรมนูญญี่ปุ่นนะครับรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นก็คือรัฐธรรมนูญที่สหรัฐร่างให้และให้ญี่ปุ่นเซ็นอย่างไม่มีทางเลือกหลังแพ้สงครามโลกครั้งที่2และหนึ่งข้อที่สำคัญของรัฐธรรมนูญก็คือญี่ปุ่นไม่สามารถ ไปแสดงศักยภาพทางการทหารต่างประเทศได้จริงๆญี่ปุ่นเนี่ยมีกองทัพนะครับแต่เขาไม่เรียกว่ากองทัพเขาเรียกกองกำลังปกป้องตนเองนะครับ self defense force นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็คือกองทัพนั่นแหละครับเพียงแต่ว่า คล้ายๆกับเยอรมันก็คือมันมีการชี้มีการกำหนดบทบาทว่า กองทัพหรือหน่วยกองกำลังปกป้องตนเองของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีไว้ใช้ปกป้องประเทศในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นไม่ได้เอาออกไป อะไรล่ะฮะออกไปปฏิบัติการปฏิบัติหน้าที่นอกเหนืออาณาเขตประเทศญี่ปุ่นซึ่งจริงแล้วเมื่อหลายปีที่แล้ว ตอนญี่ปุ่นส่งกองกำลังไปร่วมกับทาง UN ก็เป็นเรื่องเป็นราวมีการถกเถียงกันอย่างมากมายในญี่ปุ่นว่าตกลงทำได้หรือเปล่าแม้กระทั่งจะไปในฐานะส่วนหนึ่งของ UN Peacekeeping Force หรือหน่วยรักษาสันติภาพของสหประชาชาติก็ตามแต่ก็มีคนจริงๆแล้วฝ่ายขวาของญี่ปุ่นเนี่ยมองมาตลอดว่าไอ้รัฐธรรมนูญนี้เนี่ย มัน เขาเรียกอะไรฮะมัน ไม่ยอมรับ อธิปไตยและความเห็นของประชาชนชาวญี่ปุ่นอย่างแท้จริงและญี่ปุ่นควรจะสามารถไม่เพียงแต่มีกองทัพแต่สามารถใช้เรียกกองทัพ หรือกองกำลังปกป้องประเทศหรือตนเองเนี่ยเรียกว่ากองทัพได้และ ย่อม <coughs> เหมือนประเทศอื่นที่สามารถใช้ กองกำลังทหารของตน ส่งไปต่างประเทศได้หากมีความจำเป็นนะครับในปัจจุบันยังไม่มีและเพียงยังไม่มีเท่านั้นนะครับความสลับซับซ้อนอันที่สองก็คือ ญี่ปุ่นเนี่ยมีฐานทัพสหรัฐอเมริกาอยู่หลายแห่งนะครับที่ใหญ่ที่สุดที่สำคัญที่สุดที่อาจจะรู้จักกัน มากหน่อยก็คืออยู่ที่โอกินาวานะครับเกาะโอกินาวาเนี่ยอยู่ใต้ญี่ปุ่นมาสุดมากเลยนะครับหรือที่เราเรียกเมื่อก่อนในสมัยอยุธยาว่าเกาะริวกิวชาวริวกิวซึ่งจริงๆแล้วโอกินาวาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น มาเป็นเวลาหลายร้อยปีจนกระทั่งเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วนะครับจึงถูกผนวกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่น และจุดนั้นจริงๆแล้วใกล้ไต้หวันมากโอกินาวา ลองนึกแผนที่ดูครับโอกินาวาหรือกรุงไม่ใช่กรุงเมืองนารานะครับเมืองหลวงของจังหวัดโอกินาวาและเกาะโอกินาวาเนี่ยจุดศูนย์กลางถ้าตีคร่าวๆเนี่ยเป็น อยู่ประมาณกลาง ระยะระหว่างกรุงโตเกียวกับกรุงมะนิลาของประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้ว ถ้าเรามองดูแผนที่นะครับก็จะเห็นว่าไต้หวันเนี่ยอยู่เหนือประเทศทางตอนเหนือสุดของประเทศฟิลิปปินส์ไปนิดเดียวและห่างจากทางจุดใต้สุดของญี่ปุ่นเพียงแค่ประมาณ149 กิโลเมตรนะครับ ท่านทราบไหมครับท่านผู้ชมกรุงเทพพัทยามันน่าจะ200ไม่รู้200กว่ากิโลเมตรหรือเปล่า ลองดูตัวเลขนะฮะก็คือใกล้กว่า ไต้หวันเนี่ยอยู่ใกล้กับญี่ปุ่นมากกว่ากรุงเทพอยู่ใกล้พัทยา <laughs> ลองนึกภาพดูเพราะฉะนั้น จะทำให้นึกออกว่าทำไมญี่ปุ่นถึงจะตื่นตระหนกแต่ก็เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเหตุผลที่แท้จริงเป็นอย่างไรแต่จะเห็นได้ว่าสุดท้ายญี่ปุ่นซึ่งผมก็พูดมาตลอดมีลักษณะ มีอำนาจอธิปไตยที่จำกัด ในแง่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็น client state หรือรัฐกึ่งบริวารก็แล้วกันนะผมไม่เรียกว่าไม่ใช่รัฐบริวารแต่เป็นรัฐกึ่งบริวารของสหรัฐอเมริกามาหลังจากแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะครับเพราะต้องพึ่ง สิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า security shield นะครับหรือการันตีจากสหรัฐอเมริกาในการป้องกันตนเองจากสมัยก่อนเนี่ยก็คือภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือและสหภาพโซเวียตแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่นะครับเกาหลีเหนือก็ยังห่วงอยู่แต่ผมพูดจริงๆผมคิดว่าถ้าญี่ปุ่นจะต้องสู้ก็เอาอยู่ ตอนนี้ที่ ญี่ปุ่นกังวลจริงๆก็คือจีนและอำนาจจีนใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเราจึงเห็นว่าในที่สุดล่าสุดไม่เพียงแต่ รัฐกึ่งบริวารที่ หมายถึงประเทศญี่ปุ่นยังมีรัฐกึ่งบริวาร เกาหลีใต้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรัฐกึ่งบริวารที่ต้องพึ่งฐานทัพสหรัฐนะครับอยู่ในประเทศตนเพื่อปกป้องแล้วก็เขาเรียกอะไรล่ะฮะให้ความมั่นใจทางความมั่นคงแต่ไต้หวันนี่ก็อีกหนึ่งนะครับที่ ถูกมองว่าเป็นรัฐกึ่งบริวารของสหรัฐอเมริกาแล้วเราก็เห็นตัวทางหลังจากที่ทางตัวกงสุลของจีนนะครับประจำกรุงโอซาก้าออกมาโพสต์น่าจะโพสต์ใน X นะครับแล้วก็ลบไปบอกว่าไอ้หัวอะไรที่มันสกปรกก็ต้องโผล่มาต้องตัดทิ้งจนต้องลบไปก็โดนยำโดยทางฝั่งสถานทูตสหรัฐอเมริกาก็ออกมาตอบโต้กันแล้วนะครับตอนนี้ก็คือใช้โซเชียลมีเดียตอบโต้กันไปเราก็จะเห็นได้ว่า สหรัฐอเมริกาและแม้กระทั่งไต้หวันตัวประธานาธิบดีไต้หวันเองก็ออกมากินซูชิโชว์ไปแล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เป็นการแสดง เขาเรียกอะไรล่ะฮะจุดยืนชัดเจนว่าอยู่ฝั่งญี่ปุ่นและไม่เพียงแต่อยู่ฝั่งไต้หวันมันคือความพยายามของผู้นำไต้หวันที่จะโยง ลากญี่ปุ่นเข้ามาในความขัดแย้งระหว่างไต้หวันกับจีนให้แบบไปแบบถอยไม่ได้เลยนะครับเพราะเขาบอกว่ากินซุปมิโซะแล้วก็กินปลาโอหางเหลืองนะครับเขาเรียกปลาโอหางเหลืองนะครับไม่ใช่ปลาหางเหลืองคือ yellowfin tuna สื่อไทยบางแห่งแปลผิดเป็นปลาหางเหลือง ก็จะเห็นได้ว่าสุดท้ายอเมริกาก็อาจจะเข้ามาในความขัดแย้งตรงนี้อีกเพราะว่าสุดท้ายแล้วความขัดแย้งเรื่องไต้หวัน ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเรื่องที่เป็นความขัดแย้งทางตัวแทนนะครับหรือว่า proxy conflict ซึ่งมีสหรัฐอเมริกา นะครับเป็นพี่เบิ้มหนุนไต้หวันนะครับ ถึงแม้สหรัฐอเมริกาก็ยอมรับเขาเรียกอะไรล่ะฮะ นโยบายจีนเดียวแต่ว่า ทุกๆ 3-4 ปีก็จะมีปรากฏการณ์แบบมีสสคนสำคัญหรือนักการเมืองสำคัญนะครับเดินทางไปเยือน ไทเปนะครับ กรุงไทเปแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวจีนก็จะประท้วงอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าสหรัฐก็ใช้ ถ้าจะมองแบบเลวร้ายสุดก็คือสหรัฐก็ใช้ไต้หวันเป็นตัวที่ บ่อนทำลายหรือ กัดกร่อนอำนาจของจีนนะครับหรือตัวที่อาจจะเป็นตัวชนวนที่จะไปใช้เพื่อเปิดสงครามถ้าจำเป็นนะครับและหรือถ้าคิดว่าสหรัฐอเมริกามีประโยชน์แต่ในโลกทุกวันนี้นะครับมันเขาเรียกอะไรนะฮะ มัน ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเนี่ย <laughs> มัน ผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะครับอย่างเช่น สหรัฐท่านทราบไหมครับสหรัฐเป็น ลูกหนี้รายใหญ่สุดของจีน นั่นแปลว่าอะไรครับจีนก็ไม่อยากจะเปิดสงครามครับเพราะเดี๋ยวลูกหนี้รายใหญ่มันเบี้ยวหนี้ถ้าเบี้ยวหนี้ไม่จ่ายหนี้มันกระทบแน่แต่ในขณะเดียวกันช่วง10หรือ20ปีที่ผ่านมาจีนก็พยายามจะเปลี่ยนนะครับบทบาทลดบทบาทเงินดอลลาร์แล้วพยายามผลักดันให้เงินหยวนเนี่ยกลายเป็นเขาเรียกอะไรฮะสกุลเงินนานาชาติแทนเพราะมันมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนเรากำลังเห็นสหรัฐอเมริกากลับเข้ามา เขาเรียกอะไรเล่นบทบาทพี่เบิ้มแล้วก็หนุนหลังญี่ปุ่นอยู่ห่างๆนะครับแต่งานนี้ก็คือเสียทั้ง จีนทั้งญี่ปุ่นในทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะทน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า who's going to blink first นะครับใครจะกระพริบตาก่อนก็แพ้ แต่ถ้าให้ผมฟันธงผมคิดว่าจีนพยายามและต้องการที่จะกำหนดเส้นที่เรียกว่าเป็น red line เส้นแดงที่ห้ามทำให้มันสูงขึ้นให้มันมีข้อแม้หรือสิ่งที่ห้ามปฏิบัติมากขึ้น และ จึงนำมาสู่การฟันธงผมว่าจีนไม่น่าจะเป็นคนที่ถอยก่อน ก็ดูว่าทางญี่ปุ่นจะทนได้แค่ไหนเพราะว่า เอาเข้าจริง ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในแง่การเมืองภายในประเทศเนี่ยก็มีความเป็นประชาธิปไตยมากและกลุ่มธุรกิจนะครับคล้ายๆกับหอการค้านะครับที่เขาเรียกว่าเคดันเรนของญี่ปุ่นเนี่ยมีอิทธิพลมหาศาลนะครับแล้วแน่นอนพวกที่เขาทำการค้าเขาไม่อยากเห็นสงครามหรอกครับก็เหมือนบริษัทใหญ่ๆไทยที่ตอนนี้ ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านแล้วก็ ความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชานะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆกลับมาเรื่องไทยกัมพูชานิดแล้วก็อเมริกานิดแล้วก็จะจบแล้วอย่างไทยกัมพูชาก็เหมือนกันที่ตัว ฮุนเซนนายฮุนเซนพูดหรือสมเด็จฮุนเซนพูดเมื่อ ไม่กี่วันมานี้ว่าการค้าไทยเนี่ยหรือเศรษฐกิจไทยหรือนักธุรกิจไทยเนี่ยเสียผลประโยชน์ในการส่งออกไป กัมพูชา ปีละเป็น น่าจะเป็นหมื่นล้านใช่ไหมฮะเป็นแสนล้าน ตัวเลขผมจำไม่ได้แต่ฮะ เป็นแสนล้าน นั่นก็คือการมองด้านเดียวนะครับในสองประเทศไทยกับกัมพูชาในแง่นี้ก็มีลักษณะคล้ายกับญี่ปุ่นกับจีนคือโอเคถูกต้องเป็น160,000 ล้านหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็คือ มันไม่ใช่แค่การส่งออกแต่สิ่งที่ขาดหายไปก็คือการลงทุนของธุรกิจไทยในกัมพูชาจำนวนหนึ่งนะครับที่ก็คงจะจ้างแรงงานจ้างคนกัมพูชาและในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งของเหรียญก็คือท่านทราบไหมครับปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขของทางการกัมพูชาระหว่างเดือนมกราคมถึง พฤศจิกายนนะครับหรือ11เดือนแรกเนี่ย มีนักท่องเที่ยวต่างชาติไทยไปกัมพูชามากถึง 1.9 ล้านคนซึ่งตอนนี้ตัวเลขนี้ก็คือหายไปหมดเหมือนกับจีนที่บอกตอนนี้ว่าไม่แนะนำให้ไป ญี่ปุ่นก็หายไปหมดเหมือนกัน และปีที่แล้วเนี่ยไทยเนี่ยเป็น กลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่ไปเยือนกัมพูชาใหญ่ที่สุดนะครับเบอร์ 2 ในตัวเลขของปีที่แล้วเนี่ยในขณะที่ไทย 1.9 เนี่ยนะครับ เบอร์ 2 ก็คือประเทศเวียดนามซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชา แต่ตัวเลขเนี่ยอยู่แค่ 1.2 ล้านนั่นคำถามก็คือในขณะที่ฮุนเซนบอกว่าไทยสูญเสียไปเยอะเนี่ยทางกัมพูชาก็สูญเสียเยอะเช่นเดียวกันญี่ปุ่นกับ จีนก็เช่นเดียวกันครับเศรษฐกิจมันยึดโยงกันไปในหลายระดับมาก อันนี้ก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดก็ไม่แน่ใจว่า อเมริกาจะยอมถือหาง แบ็กญี่ปุ่น สุดลิ่มทิ่มประตูไปไกลแค่ไหนนะครับและนายกรัฐมนตรีทากาอิชิ จะทนแรงกดดันจากเคดันเรนไม่ใช่แค่จากญี่ปุ่นนะครับแต่จากนักธุรกิจกลุ่มธุรกิจในประเทศของตนซึ่งมีอิทธิพลมหาศาลนะครับอิทธิพลมากกว่าหอการค้ามากเลยเคดันเรนเพราะญี่ปุ่นเป็นชาติที่ส่งออกเป็นหลัก ได้นานแค่ไหนหรือจะ <laughs> ถือโอกาสนี้เปลี่ยน แก้รัฐธรรมนูญนะครับอันนี้แก้ยากที่สุดนะครับญี่ปุ่นไม่เคยมีรัฐธรรมนูญใหม่เหมือนประเทศไทย <laughs> ในรอบตั้งแต่อเมริกาบังคับให้เซ็นไปนี่ก็กี่ปีแล้ว80 ปี เป็นรัฐธรรมนูญเก่านะครับและมาตรานี้เป็นหนึ่งในหรือเป็นมาตราที่ถือว่าเป็นมาตราที่ถกเถียงกันอย่างมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นขอจบโดยที่ว่ากล่าวว่าไม่ทราบว่าเห็นคลิปหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามีคลิปลองมาดูนะครับเดี๋ยวคลิปของ <laughs> ผู้นำไม่ใช่ผู้นำสสฝ่ายค้านคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับออกมาถามสดๆเลยว่าตกลง จริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีอธิปไตยจริงหรือเปล่าหรือเป็น รัฐบริวารนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกา และตัวอย่างที่เขายกก็คือหมู่เกาะทางตอนเหนือของญี่ปุ่น นะครับที่รัสเซียไม่ยอมให้นะครับคืนมานะครับหลังจากแพ้สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยรัสเซียยึดไปนะครับ แถวสักฮาลินเนี่ยนะฮะแล้วรัสเซียบอกว่าจะให้คืนได้แต่ถ้าเกิดให้คืนเนี่ย condition ก็คือคุณต้องไม่มีกองทัพของสหรัฐอยู่ในดินแดนซึ่งเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นก็ยอมไม่ได้เขาก็เลยบอกอ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่า ญี่ปุ่นเนี่ยยังเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นใช่หรือไม่ของสหรัฐใช่หรือไม่ซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีทากาอิชิตอบในคลิปนะครับบอกว่าไม่ใช่ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะลองคิดดูกันนะครับแต่ว่าเราคงไม่อยากจะเห็น2ประเทศสำคัญ มีความขัดแย้งในขนาดนี้นะครับเพราะน่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของภูมิภาคครับสวัสดีครับวันนี้แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้าครับ